สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับ ก็จะมานำเสนอเรื่องการแก้ไขการกลับรถไม่ตรงจุดยูเทิร์นนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูปัญหา กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ดูการข้ามถนนนะครับ ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้แหละ
ไปแล้วมันข้าม
กลับมาอยู่ดี ก็จะมาสอบถามกลุ่มคนที่ข้ามเกาะกลางถนนนะครับ เพราะสาเหตุใดจึงไม่ไปกลับรถตรงจุดยูเทิร์นนะครับ มาดูกันครับ ครับอยากจะสอบถามว่าทำไมไม่ไปกลับรถตรงจุดยูเทิร์นครับ
คือมันเป็นการประหยัดเวลาประหยัดน้ำมันครับ
และไม่ต้องไปยูเทิร์นไกลด้วยครับ
อ๋อครับ ครับนะครับ นี่คือสาเหตุ พอคร่าวๆนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูการกลับรถอย่างถูกวิธีครับ นะครับ นี่คือการกลับรถอย่างถูกวิธีนะครับ ตรงจุดยูเทิร์นครับผม นะครับ เราก็จะไปสอบถามบุคคลที่กลับรถอย่างถูกวิธีนะครับ ไปกันเลยครับ ครับ อยากถามว่าเพราะเหตุใดถึงมากลับรถตรงจุดยูเทิร์นครับผม
อ๋อก็เพราะความปลอดภัยของตัวเราเองครับ อีกอย่างเราก็ทำตามกฎจราจรด้วยครับ ถ้าเราทำตามกฎจราจรความปลอดภัยมันก็จะเกิดกับเราและก็ผู้ใช้รถใช้ถนนอีกหลาย ๆ คนครับ
อ๋อครับ แล้วผมอยากจะถามว่ามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรครับ จะทำให้คนที่กลับรถ ข้ามถนน มากลับรถอย่างถูกวิธีครับ
อ๋อ ก็น่าจะปลูกไม้พุ่ม ไม้พุ่มเยอะๆครับ ตามเกาะกลางถนนนี่ปลูกยาวไปเลย ไม่ให้มีช่องว่างให้คนข้ามถนนได้ครับ
สำหรับผมก็อยากให้สร้างจุดยูเทิร์นเยอะๆครับ
ครับผมสำหรับกลุ่มพวกเรานะครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สร้างความรู้ สู่อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง รวมทั้งย้ำวิสัยทัศน์ที่ว่า มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง